เสียงนาฬิกาปลุกดังลั่นในบ้านเงียบๆ ตอนตี 3นภาเอื้อมมือปิดเสียงนาฬิกาเบาๆ ก่อนจะค่อยๆ ลุกขึ้นจากเตียงข้างสามีที่ยังหลับสนิท ผ้าห่มร่นลงไปถึงเอว แผ่นหลังของสมพงษ์ยังคงหายใจช้าๆ อย่างสม่ำเสมอ เธอยืนมองสามีอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจเบาๆ เหมือนต้องเตือนใจตัวเองว่า นี่คือชีวิตในฝันแล้วนะ อดทนนะนภา นภาในวัย 35 ปี ดูดีแม้ไร้เครื่องสำอาง เธอเป็นผู้หญิงที่เอาชนะชีวิตมาได้หลายรอบ เคยโดนสบประมาทว่าไม่มีวันได้ขึ้นจอ เป็นได้แค่คนเขียนสคริปต์ แต่วันนี้เธอกำลังจะได้อ่านข่าวเช้ารายการระดับประเทศ เธอแต่งตัว เสริมหน้าเบาๆ เดินย่องลงไปข้างล่างเพื่อเตรียมกาแฟก่อนออกไปสถานี เธอแอบเขียนโน้ตไว้บนโต๊ะอาหาร พงษ์ลุกมาปลุกลูกด้วยนะ เดี๋ยวสาย ฟ้าต้องไปเรียนพิเศษ ฟินกินนมเสร็จแล้ว กล่อมนิดเดียวก็หลับต่อ ทิ้งท้ายด้วยวาดรูปหัวใจข้างลายเซ็น เช้า6 โมง สมพงษ์ลุกขึ้นด้วยใบหน้างัวเงีย เสียงร้องของลูกชายวัย4 ขวบ และลูกสาววัย7 ขวบที่กำลังแย่งของเล่นกันอยู่ข้างล่างทำให้เขารีบคว้าเสื้อออกไปจัดการ สมพงษ์ฟ้า ฟิน อย่าตีกัน พ่อจะบ้าตายแต่เช้า น้องฟ้าทำปากยื่น แม่ไม่อยู่อีกละแม่ไปทำงานแต่เช้าอีกละสมพงษ์แม่ก็ทำงานเพื่อเรานั่นแหละลูก อย่าพูดแบบนั้นสิลูก เขากอดลูกทั้งสองคนแน่น แต่ในใจรู้สึกแปลบ เขาเองก็เริ่มรู้สึกว่า บ้านนี้ไม่มีแม่ ตั้งแต่ตี 3ยันเที่ยงนภาหายไปจากวิถีประจำวันอย่างสิ้นเชิง เขาหันไปเห็นโน้ตที่เมียเขียนไว้ พร้อมหัวใจปลายชื่อ รอยยิ้มผุดขึ้นนิดนึง แต่ก็ตามมาด้วยคำถามในใจ หัวใจวาดให้ทุกวัน แต่หัวใจเธออยู่บ้านหรือเปล่าวะ
ค่ำคืนแห่งความฝันที่กลับมาเหนื่อยกว่าเดิมนภากลับถึงบ้านบ่าย 3กว่าๆแดดร้อนอบอ้าว เธอเดินเข้าบ้านด้วยความเหนื่อยล้า แต่ก็ยังฝืนยิ้มให้ลูก วันนี้หนูดื้อกับพ่อไหมคะ น้องฟ้า นิดหน่อย แต่หนูคิดถึงแม่ เสียงลูกพูดทำเธอชะงัก น้ำตาซึมในใจ แต่ก็ยังยิ้มไหวนภา แม่ก็คิดถึงหนูเหมือนกัน เธอหันไปหาสามีที่นั่งอยู่หน้าโทรทัศน์ พร้อมกับขวดเบียร์หนึ่งขวดนภา วันนี้เหนื่อยไหม สมพงษ์ถอนหายใจ ลูกงอแงแต่เช้า แม่คุณลุกตี 3ทิ้งพ่อไว้เลี้ยงลูกคนเดียวอีกละนภายิ้มแห้งๆ แต่สายตาวูบหนึ่งแอบผิดหวัง นภา ก็แค่ช่วงนี้แหละพงษ์ขอแค่ได้พิสูจน์ตัวเอง สมพงษ์ กี่ครั้งแล้วที่บอกว่าแค่ช่วงนี้ สุดท้ายมันก็กลายเป็นตลอดไป ความเงียบก่อตัวขึ้นในบ้านหลังนั้น ลูกๆวิ่งเล่นในมุมของตัวเอง ขณะที่สามีภรรยาเริ่มห่าง จากบทสนทนา สู่ความรู้สึก ในคืนนั้น ก่อนนภาจะเข้านอน เธอหยิบกล่องไม้เก่าๆใบหนึ่งออกมา เปิดดูภาพครอบครัวที่เคยถ่ายหน้าชายหาด สมพงษ์ยิ้มกว้าง กอดเธอและลูกๆไว้แน่น เธอสะกดกลั้นน้ำตาพร้อมพึมพำกับตัวเอง นภา เรายังเลือกถูกอยู่ใช่ไหม ฝันนี้มันจะไม่ทำให้ฉันเสียเขาใช่ไหม เธอหลับไปพร้อมความหวังที่สั่นไหว โดยไม่รู้เลย ว่าเช้าอีกไม่กี่วันข้างหน้า จะมีผู้หญิงอีกคน เดินเข้าบ้านพร้อมกับรอยยิ้มที่ทั้งใสซื่อ และรายลึก
เช้าวันอาทิตย์ แดดจ้า แต่บรรยากาศในบ้านกลับอึมครึมนภานั่งหน้าคอม พยายามไล่บทข่าวใหม่ของรายการที่เธอกำลังจะขึ้นจอเป็นตัวหลัก ขณะที่ลูกๆวิ่งวุ่นในบ้าน และสามีเดินวนเหมือนจะระเบิดได้ทุกเมื่อ นี่นภา ลูกฟ้าจะไปเรียนพิเศษ9 โมง ฟินก็ยังไม่อาบน้ำ แล้วคุณจะเอายังไง สมพงษ์ตะโกนจากหน้าบ้าน ขณะที่กำลังง่วนใส่ถุงเท้าให้ลูกชาย นภาถอนหายใจแรง พิมพ์คิวเวทสุดท้ายก่อนหันมาเถียงเบาๆด้วยความอัดอั้น ก็ไหนคุณบอกให้ฉันทำตามฝันไง นี่แค่ฉันได้โอกาส แค่เริ่มต้น คุณจะเอาไงนักหนา เสียงเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะมีเสียงกดกริ่งหน้าบ้านดังขึ้น ติ้งตอง นภาลุกไปเปิดประตูพร้อมใบหน้าเซ็งๆ แต่ก็ต้องชะงักไปเสี้ยววินาที ผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่หน้าบ้าน ผิวเนียนอมทอง ตาโตเป็นประกาย รอยยิ้มหวานจัดจ้านแบบไม่ต้องพยายาม แววตาใสซื่อแต่ซ่อนอะไรบางอย่างไว้ลึกๆ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเปิ้ล มาจากจำปาสักค่ะ พี่คนลาวแถวป้ายรถเมล์บอกว่าบ้านนี้หาคนช่วยเลี้ยงเด็ก เสียงอ่อนเสียงหวาน คมนับจนเส้นผมสลวยแนบผ่าหน้าผากนภาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าเชิญเข้าบ้าน เพียงไม่กี่ชั่วโมง เปิ้ลทำอาหารเย็นให้สามีและลูกๆเสร็จสรรพ แถมยังรู้ใจเด็กๆ อย่างน่าประหลาด เด็กทั้งสองคนยิ้มแย้มสดใสแบบที่นภาไม่เห็นมาหลายวัน ไข่เจียวกรอบๆหนูใส่น้ำปลานิดเดียวจ้า ไม่เค็มไม่มัน อ้ายคุณพงษ์ลองบึงเด้อ อร่อยแน่ๆ เสียงหวานพร้อมรอยยิ้มเอียงๆนิดๆของเปิ้ลทำให้นภาเผลอชะงักเล็กน้อย สมพงษ์เองก็ยิ้มกว้างแบบที่ไม่ได้ยิ้มกับเธอมานาน คืนนั้นเปิ้ลอาสาเก็บจาน ล้างห้องน้ำและรีดเสื้อผ้าให้สามีเธอเสร็จแบบไม่ต้องสั่ง ลูกๆเข้านอนโดยไม่ต้องกล่อม ซึ่งปกติต้องใช้ศึกประจำวันทุกคืน นภายิ้มบางๆก่อนกระซิบกับตัวเอง ได้คนแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่เธอไม่รู้เลยว่า นี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของการเปิดประตูให้งูเลื้อยเข้าบ้าน
หลายวันต่อมา เปิ้ลเริ่มตีสนิทกับสามีแบบแนบเนียน ทุกเช้า เธอจะชงกาแฟให้สมพงษ์แบบรู้ใจ ใส่น้ำตาล1ช้อนครึ่ง นมไม่เยอะ เพราะรู้ว่าเขาไม่ชอบเลี่ยน นี่ค่ะคุณพงษ์กาแฟดำตามสั่งเด้อ อายคนเท่ต้องเริ่มวันด้วยของเข้มๆ คำพูดของเปิ้ลเล่นเอาสมพงษ์หลุดหัวเราะเบาๆ ขณะที่นภากำลังเก็บเอกสารเตรียมไปสถานี เธอหันมาเห็น แต่ก็ยังไม่ทันพูดอะไร เปิ้ลก็เดินไปหาลูกๆต่ออย่างว่องไว ราวกับไม่ได้พูดอะไรเลย เปิ้ลมักใส่เสื้อยืดบ้านๆกับกางเกงวอร์มธรรมดา แต่กลับดูดีอย่างน่าประหลาด นภาเริ่มรู้สึกถึงสายตาของสามีที่มักมองเปิ้ลเวลาทำงานบ้าน และมันไม่ใช่สายตาของเจ้านายที่มีต่อคนงานแน่ๆ บางคืน เสียงหัวเราะเบาๆระหว่างเปิ้ลกับสมพงษ์แว่วออกมาจากครัว ระหว่างที่เธอกำลังเขียนบทในห้องนอน เสียงที่ทำให้เธอพิมพ์ต่อไม่ออก และเมื่อนภาเปิดโทรศัพท์ของลูกสาวเพื่อหาเพลงนิทานก่อนนอน เธอบังเอิญเห็นข้อความแชทจากเบอร์แปลกๆที่แคปหน้าจอไว้ เมื่อคืนพี่พงษ์ยิ้มให้หนูอีกแล้วนะ หนูใจละลายเลย หนูจะได้เป็นเจ้าของบ้านนี้ไหมเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า นภากำโทรศัพท์แน่น ใจเต้นแรง และยิ่งช็อกเมื่อลูกสาวพูดขึ้นมาเบาๆ แม่ ถ้าหนูมีแม่เพิ่มอีกคน หนูจะต้องเรียกว่าอะไรหรอ นภานิ่ง นิ่งจนแทบลืมหายใจ และเมื่อเย็นวันหนึ่ง นภาเห็นเปิ้ลถือโทรศัพท์ถ่ายรูปเซลฟี่กับลูกๆ แล้วลงสตอรี่ IG พร้อมแคปชั่น ครอบครัวของหนู แม่บ้านรักเด็ก ชีวิตดีดี นภาชะงัก และในใจเธอเหมือนมีเสียงตะโกนดังลั่น ครอบครัวของเธอ เธอเริ่มรู้แล้วว่า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เปิ้ลทำงานเก่ง หรือสามีใจดีเกินไป แต่นี่มันคือเกมยึดบ้านแบบเนียนๆ
แค่2 สัปดาห์ที่เปิ้ลเข้ามาอยู่ในบ้าน ทุกอย่างเปลี่ยนไปเหมือนโดนปลุกเสก จากแม่บ้านธรรมดา กลายเป็นคนที่เด็กๆเรียกหา คนที่สามียิ้มให้บ่อยกว่าเมียตัวจริง และคนที่เริ่มอยู่ในทุกมุมของบ้าน แม้กระทั่งในหัวใจเขา เย็นวันศุกร์สมพงษ์กลับจากเวรสายตาหมอง แต่ทันทีที่เข้าบ้าน กลิ่นต้มเปรตลาวแท้ๆก็ลอยมาแตะจมูก
คุณพงษ์มาแล้วจ้า หนูตักข้าวไว้ให้แล้ว เดี๋ยวอุ่นให้นะคะ เปิ้ลใส่เสื้อยืดคอกว้าง กางเกงวอร์มแนบเอว หันมายิ้มหวาน สองแก้มแดงระเรื่อเพราะไอน้ำจากเตา ภาพตรงหน้า สบายตาและอบอุ่นแบบที่นภาไม่เคยเป็น สมพงษ์วางกระเป๋า พยักหน้ารับเบาๆ แล้วนั่งลงที่โต๊ะ วันนี้เหนื่อยไหมคะ คุณพงษ์ดูเครียดๆนะ หนูนวดให้ไหมคะ ประโยคที่ฟังดูธรรมดา แต่น้ำเสียงกลับแฝงด้วยอะไรบางอย่างที่แปลกประหลาด เสียงนุ่มแบบนางเอกซีรีส์เกาหลี แต่แววตาแบบนางร้ายสุดขอบทุ่ง คืนนั้นนภากลับบ้านช้ากว่าปกติ เพราะประชุมยาวถึง4 ทุ่ม พอเปิดประตูเข้ามา เธอเห็นสมพงษ์นั่งเอนหลังอยู่บนโซฟา มีหมอนหนุน และมีผ้าห่มคลุมอยู่บางๆ กลิ่นน้ำมันนวดลอยเตะจมูก เปิ้ลเดินออกมาจากห้องครัว ใส่เสื้อยืดสีขาวบางๆ แบบที่เธอไม่เคยใส่เวลาอยู่ต่อหน้าผู้หญิงอีกคน ใบหน้ามีรอยยิ้มจางๆ อ้าว พี่นภากลับมาแล้วเหรอคะ หนูพาเด็กๆเข้านอนหมดแล้วค่ะ เธอชะงัก หัวใจเต้นแรงแบบไม่รู้สาเหตุ มือกำสายกระเป๋าแน่นจนเจ็บนิ้ว คุณนวดให้เขาหรือเปล่า เธอถามสามีเสียงนิ่ง เขาเมื่อยไหล่ แค่ช่วยนิดหน่อยเอง อย่าคิดมากสิ เปิ้ลตอบแทนสมพงษ์หน้านิ่งๆ แต่สายตาเต็มไปด้วยชัยชนะ
วันต่อมา ขณะที่นภาล้างรถอยู่หน้าบ้าน โทรศัพท์ของเปิ้ลก็ตกหล่นออกมาจากกระเป๋าถือ หงายหน้าจอขึ้น หน้าจอล็อกโชว์แจ้งเตือนไลน์พี่พงษ์เสื้อขาวตัวนั้นพี่ว่าเซ็กซี่เกินไปนะ เปิ้ลอย่าใส่เวลาเมียอยู่บ้านนะนภามองตาค้าง เหมือนเลือดในกายหยุดไหล มือสั่น ใจสั่นยิ่งกว่าแผ่นดินไหว เธอกลั้นใจเก็บโทรศัพท์คืนเปิ้ล โทรศัพท์ตกน่ะ ระวังหน่อยนะ เปิ้ลรับไปด้วยหน้าตาย แล้วกระซิบเบาๆ ขอบคุณหลายเด้อ พี่นภาใจดีเนาะประโยคนั้นเหมือนตบหน้าเธอด้วยคำหวานๆ คืนนั้นนภานอนไม่หลับ เปิดไลน์สามี แล้วพิมพ์ประโยคหนึ่งที่สะกิดใจเธอทั้งคืน คุณมีอะไรกับเปิ้ลใช่ไหม อ่านข้อความที่ถูกอ่าน แต่ไม่ตอบอยู่เป็นชั่วโมง จนสุดท้าย หลับไปพร้อมน้ำตาบนหมอน ตอนเช้า เปิ้ลเดินมายื่นกาแฟให้เธอ แก้วใบเดียวกันกับที่เคยชงให้สมพงษ์ วันนี้หนูลองชงให้พี่นภาบ้างค่ะ ใส่น้ำตาลน้อยๆเพราะรู้ว่าพี่ชอบขมๆเหมือนใจคน ใจคน หรือใจเธอกำลังโดนหักแบบเลือดเย็นกันแน่
เย็นวันหนึ่งนภากลับจากอัดรายการเร็วกว่าปกติ ฝนตกปรอยๆ อากาศเย็นชื้น เธอไขกุญแจเข้าบ้านแบบเงียบที่สุด เสียงหัวเราะเบาๆ ลอยออกมาจากห้องนั่งเล่น เธอชะโงกหน้าไปดู เปิ้ลนั่งพิงโซฟา มือข้างหนึ่งกดรีโมทดูซีรีส์เกาหลี อีกข้างล้วงขนมกิน สวมเสื้อคลุมไหมแท้ของนภาอย่างสบายใจ รอยยิ้มบนหน้าไม่มีวี่แววคนใช้เลยแม้แต่น้อย เฮ้ย เปิ้ล เธอเอาเสื้อฉันมาใส่เหรอ เปิ้ลสะดุ้ง หันมามองนภาด้วยสีหน้าเลิ่กลั่ก ก่อนเปลี่ยนเป็นยิ้มขอโทษแบบคนไม่รู้สึกรู้สา ขอโทษเด้อพี่นภา หนูเห็นเสื้อมันว่างอยู่ หนูหนาวเลยหยิบมาใส่นิดเดียวเองจ้า บ่ได้ตั้งใจจริงๆ แล้วน้ำหอมในห้องฉัน กระเป๋าฉัน โอ้ย หนูแค่ลองถือเฉยๆ อย่าดราม่าหนักใดบ่พี่ อย่าคิดมากเนาะ คนกันเองทั้งนั้น ประโยคสุดท้ายทำเอานภาชะงัก คนกันเอง คืนนั้นนภาเริ่มเปลี่ยนกลยุทธ์ เธอแอบดูพฤติกรรมเปิ้ลผ่านลูกๆ และสิ่งของในบ้าน เด็กๆ เริ่มเรียกเปิ้ลว่าแม่เปิ้ลโดยอัตโนมัติ แม่เปิ้ลบอกว่าถ้าแม่ทำงานหนัก หนูก็อยู่กับแม่เปิ้ลก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก นภานั่งฟังลูกพูดแบบน้ำตาคลอ เธอรู้ทันทีว่า เปิ้ลไม่ได้แค่ทำความสะอาดบ้าน แต่กำลังทำความสะอาดหัวใจของสามีและลูกๆ ให้ลบเธอออก
เช้าวันต่อมา เปิ้ลใส่เสื้อรัดรูปสีครีม กางเกงเลกกิ้งพอดีตัว เดินเสิร์ฟกาแฟให้สมพงษ์ตรงโต๊ะอาหาร วันนี้คุณพงษ์ใส่เสื้อตัวนี้หล่อหลายเลยเด้อ สีเข้ากับผิวสุดๆ หนูรีดไว้ให้เมื่อคืน เห็นมีประชุมใหญ่ หนูอยากให้คุณดูดีไว้ก่อน เดี๋ยวคนอื่นจะหาว่าเมียไม่ดูแลเนาะ คำว่าเมียทำเอานภาที่เดินผ่านตรงบันไดแทบสะดุดขั้นบันได สมพงษ์ไม่ตอบอะไร แต่ยิ้มมุมปากแบบที่นภาไม่เคยเห็นมานาน เย็นนั้น ขณะเปิ้ลเข้าครัว นภาเดินเข้าไปตรงๆแบบไม่อ้อมค้อม เปิ้ล เธอคิดว่าเธออยู่ในฐานะอะไรในบ้านหลังนี้
เปิ้ลเงยหน้าขึ้น ริมฝีปากยกยิ้มเล็กๆ พร้อมคำตอบที่ฟังดูเรียบง่ายแต่แทงใจดำเต็มๆ ก็คนที่ดูแลทุกคนได้มากกว่าใครบางคนที่หายไปทุกวันค่ะ นภานิ่งไปก่อนจะเดินออกจากครัวแบบไม่พูดอะไรอีก แต่ในใจเธอตอนนี้ไม่ใช่แค่โกรธ ไม่ใช่แค่ระแวง เธอกำลังประกาศสงครามเย็น ที่ใครก็หนีไม่พ้น
เสียงจานชามกระทบกันในครัวยามเช้า กลายเป็นซาวด์แทร็กประจำบ้านที่ไม่มีใครอยากฟังอีกต่อไป ความเงียบที่เคยสบาย กลายเป็นความเงียบที่อึดอัด เหมือนบ้านทั้งหลังติดเชื้อบางอย่างที่ค่อยๆ ลามจากห้องนั่งเล่น เข้าสู่ห้องหัวใจ นภานั่งแต่งหน้าอยู่หน้ากระจก มือที่เคยมั่นคง กลับสั่นจนปัดแก้มเบี้ยว เธอถอนหายใจแรงก่อนจะหยิบมือถือขึ้นมาอ่านข้อความเดิมที่ส่งหา สมพงษ์แต่ยังไร้การตอบกลับ คุณมีอะไรกับเปิ้ล ใช่ไหม อ่านแล้ว แต่ไม่ตอบมา3 วันเต็มๆ คืนหนึ่ง หลังลูกเข้านอนและบ้านเงียบสนิท นภาแกล้งหลับบนเตียง ขณะที่สมพงษ์เดินเข้ามาเงียบๆ เขานั่งลงข้างเตียง แล้วล้วงมือไปใต้หมอนของตัวเอง หยิบบางอย่างขึ้นมาอย่างระวังสุดๆ นภาลืมตาช้าๆ แล้วหันไปมองเพียงปลายตา เธอเห็นชัดเจน โทรศัพท์อีกเครื่อง เครื่องนี้เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เคสสีแดงสด ไม่มีรหัสล็อก แต่หน้าจอเต็มไปด้วยแชทไลน์กับชื่อเดียวซ้ำๆ เปิ้ล ลาวน้อย ข้อความสุดท้าย คืนนี้ฝันถึงหนูด้วยเด้ออ้าย ถ้าเมียไม่อยู่ อย่าลืมเรียกหนูไปกล่อมนอนเน้อ ใจนภาเหมือนโดนมีดกรีดช้าๆ แล้วโรยเกลือซ้ำ เธอกัดฟันแน่น มือกำผ้าห่มจนแทบขาด เช้าวันรุ่งขึ้น เธอไม่พูดอะไรทั้งนั้น แต่เก็บหลักฐานไว้หมด ทั้งภาพหน้าจอ เสียงอัดบทสนทนา และร่องรอยทุกอย่างที่อีกฝ่ายทิ้งไว้
เย็นวันนั้น เธอลองใจสามี วันนี้ฉันต้องไปต่างจังหวัด2 วัน รายการจะไปถ่ายนอกสถานที่ เดี๋ยวเปิ้ลคงดูแลบ้านให้นะ สมพงษ์ไม่พูดอะไร แต่แววตาแวบวับอย่างคนมีแผน กลางดึก กล้องวงจรปิดในห้องนั่งเล่น จับภาพบางอย่างไว้ได้ สมพงษ์เดินลงมาจากห้องนอน เปิ้ลเปิดประตูห้องแม่บ้านออกมาด้วยชุดนอนสายเดี่ยว ลายลูกไม้สีดำ ไม่มีคำพูด ไม่มีเสียง มีแค่ภาพสองร่างที่หายเข้าไปในความมืดด้านหลังม่านโซฟา วันรุ่งขึ้นนภากลับมาเร็วกว่ากำหนด พร้อมแฟลชไดรฟ์อัดแน่นด้วยหลักฐานที่เธอจะไม่เก็บเงียบอีกต่อไป เธอเดินเข้าไปยืนต่อหน้าทั้งคู่ที่นั่งกินข้าวอยู่ตรงโต๊ะอาหาร ฉันมีของฝากจากต่างจังหวัด แฟลชไดรฟ์นี่ใส่กล้องวงจรปิดทุกมุมของบ้าน รวมถึงเสียงตอนดึกๆด้วยนะ อยากฟังไหม หรือจะให้ลูกฟังพร้อมกันเลย สมพงษ์หน้าซีด เปิ้ลหันมามองด้วยสีหน้าเหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่าง พินภา หนู ขอโทษ หนูเผลอใจ หนูแค่เหงา หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะพี่ เหงาเหรอ บ้านฉันเหงาเพราะเธอสร้าง และตอนนี้เธอไม่ใช่แม่บ้านอีกต่อไป เธอคือคนที่กำลังจะโดนฟ้องฐานแย่งสามีคนอื่น คำพูดของนภาทำให้บ้านทั้งหลังเงียบกริบ เหมือนลมหายใจหยุดชั่วขณะ แต่พายุเพิ่งเริ่มต้น
คืนนั้น สมพงษ์ไม่กลับขึ้นห้อง เขานั่งเงียบๆที่โซฟาจนเกือบเช้า นภาแอบมองจากรอยแง้มประตูห้อง เห็นเงาชายที่เคยเป็นหัวหน้าครอบครัวนั่งกอดเข่าเงียบๆเหมือนเด็กหลงทาง เปิ้ลหายเข้าห้องไปตั้งแต่เจอคำว่าฟ้อง เธอไม่โผล่มาแม้แต่จะบอกลาเด็กๆ หรือขอโทษอย่างจริงใจ เช้าวันถัดมา นภาจัดการทุกอย่างรวดเร็วเกินคาด 1. โทรหาทนาย 2. เตรียมหลักฐานทั้งหมดเข้าแฟ้ม 3. นัดเพื่อนนักข่าวให้เปิดประเด็น เมียหลวงถูกแม่บ้านลาวตีท้ายครัว แบบไม่เอ่ยชื่อ แต่แซบเวอร์ และ 4. จ้างคนมาเปลี่ยนกลอนห้องแม่บ้านทันที จากนี้เธอจะไม่ได้เหยียบเข้ามาในบ้านนี้อีก ไม่ใช่เพราะเธอเป็นลาว แต่เพราะเธอไม่รู้จักเจียม เปิ้ลสะอึก สีหน้าเปลี่ยนเป็นน้ำตาร่วงทันที เธอคุกเข่าต่อหน้านภา ร้องไห้สะอึกสะอื้น พี่นภา หนูผิดไปแล้ว หนูแค่หลงรัก หนูไม่เคยมีครอบครัว หนูเห็นบ้านนี้อบอุ่น หนูก็เผลอไปรัก หนูผิดจริงๆ แต่หนูไม่อยากออกไปเลย หนูไม่มีที่ไป หนูไม่มีใครแล้วจริงๆ คำพูดแทงใจ แต่ไม่สามารถสั่นใจเมียหลวงได้อีกแล้ว เธอรักครอบครัวฉันหรอ งั้นก็ช่วยออกไปให้ไกล เพราะครอบครัวนี้ไม่ใช่ของเธอ ไม่ถึง2 ชั่วโมงหลังจากนั้น เปิ้ลต้องเก็บข้าวของออกจากบ้าน ท่ามกลางสายตาของเด็กๆที่สับสนและเสียใจ แม่เปิ้ลจะไปไหนหรอลูก เด็กชายถามเสียงสั่น เปิ้ลยิ้มจางๆ ก้มลงกอดเด็กเบาๆ และกระซิบด้วยน้ำเสียงที่แม้แต่กล้องวงจรปิดก็จับไม่ได้ แม่ยังไม่ไปไหนหรอกลูก แม่จะกลับมาแน่นอน แต่ไม่ใช่ในฐานะคนใช้อีกต่อไป คืนนั้นนภาจุดธูปหน้าบ้าน มือสั่น น้ำตาไหลนิบเมียบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ถ้ามีเวรกรรมใดที่ฉันเคยก่อไว้ ขอให้มันหยุดที่ฉัน อย่าตกไปถึงลูกเลย แต่สิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือ กรรมมันไม่ได้หยุดง่ายๆ แค่ไล่คนออกจากบ้าน มันเพิ่งเริ่มต้น และจะทวีคูณเมื่อคนที่เธอไล่ไปยังไม่ยอมจบ
หลายเดือนผ่านไป บ้านหลังเดิมยังคงเงียบเหงา แต่เสียงสะอื้นของเด็กๆ กับความเงียบงันในใจนภา ยังคงก้องกังวานอยู่ในทุกมุมบ้าน แต่ข้างนอกโลกภายนอก เปิ้ลกลับมาแล้ว ไม่ใช่ในฐานะแม่บ้านขี้แยคนนั้นอีกต่อไป คืนหนึ่งที่งานเลี้ยงกลางเมือง เปิ้ลปรากฏตัวในชุดสวยจัดจ้าน ผมยาวสลวย แต่งหน้าเข้มจัดจ้าน เหมือนนางเอกสาย dark ที่พร้อมจะล้างแค้น สายตาแฝงด้วยแววลึกซึ้งที่บอกว่า ครั้งนี้เธอมาพร้อมของหนัก ระหว่างงาน เปิ้ลเดินเข้าไปหาผู้จัดการโรงงานคนสำคัญที่สมพงษ์เคยพูดถึง สวัสดีค่ะ คุณนายนาย สมพงษ์ที่บ้านฉัน ช่วยฝากงานดีๆให้เปิ้ลหน่อยนะคะ ผู้จัดการมองเธอประหลาดใจ แต่เปิ้ลยิ้มเจ้าเล่ห์ หนูไม่ใช่แม่บ้านแล้วค่ะ หนูเป็นผู้จัดการฝ่ายดูแลพนักงาน ที่จะทำให้โรงงานนี้มีความสุข และปลอดภัยมากกว่าเดิม
ขณะที่นภาเปิดข่าวรายการเช้า เธอได้ยินข่าวใหญ่จากคนในโรงงานของสามี มีผู้จัดการฝ่ายใหม่เข้ามาเปลี่ยนแปลงระบบจนพนักงาน happy มาก และที่น่าสนใจคือ เธอชื่อเปิ้ลแม่บ้านเก่าที่เคยทำงานที่บ้านสมพงษ์หัวใจนภาสะท้อนแรง พูดในใจ นั่นแหละ เปิ้ลกลับมาแบบที่ไม่มีใครคาดคิด คืนหนึ่งสมพงษ์โทรศัพท์หานภาเสียงสั่นนภา เปิ้ลเขาไม่ใช่แค่แม่บ้านแล้ว เขามีอำนาจ มีตำแหน่ง และเธอเริ่มขยับตัวเกินกว่าที่ฉันจะควบคุมได้นภาหายใจลึก ฉันจะไม่ยอมให้เรื่องนี้จบง่ายๆ สมพงษ์ครอบครัวของเราต้องแข็งแกร่งกว่าเดิม ตอนนี้เกมใหม่เริ่มต้นขึ้นแล้ว เปิ้ลไม่ได้แค่กลับมา แต่เธอจะเป็นเจ้าของเกมที่จะชนะ หรือจะโดนผลกรรมตามเล่นงาน นี่คือสงครามหัวใจที่ไม่มีวันง่ายสำหรับใครเลย
นภายืนอยู่หน้ากระจกในห้องแต่งตัว พยายามรวบรวมความกล้า บอกกับตัวเองว่า คราวนี้ฉันต้องไม่ปล่อยให้เรื่องมันลอยไปง่ายๆอีกแล้ว โทรศัพท์มือถือสั่นขึ้น เป็นข้อความจากสมพงษ์วันนี้เปิ้ลจัดงานเลี้ยงทีมบริหาร เขาว่ามีอะไรบางอย่างที่อาจเปลี่ยนแปลงอนาคตของเรา งานเลี้ยงคืนหนึ่งในโรงแรมหรู เปิ้ลปรากฏตัวในชุดราตรีแดงสด รอยยิ้มที่เคยหวาน กลับกลายเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ และแววตาที่ใครเห็นก็ต้องหวั่นไหว สมพงษ์ที่นั่งอยู่ข้างเปิ้ล กลายเป็นเหมือนเชลยที่ถูกควบคุมด้วยคำพูดและท่าทางของเธอ คืนนี้ฉันอยากให้ทุกคนเห็นว่า เปิ้ลไม่ใช่แค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง เสียงเปิ้ลพูดเบาๆ แต่ชัดเจนและมีพลังจนทุกคนต้องเงียบ
นภาเฝ้าดูข่าวและเก็บข้อมูลอย่างเข้มข้น เธอเริ่มสืบพบว่า เปิ้ลไม่ได้มาเล่นๆ เปิ้ลเขาถึงข้อมูลลับของโรงงาน เปิ้ลทำให้พนักงานฝ่ายหนึ่งที่เคยต่อต้านสามีหันมาอยู่ฝ่ายตัวเอง เปิ้ลเริ่มวางแผนจับเสือมือเปล่า จัดการสมพงษ์แบบเนียนๆนภากดโทรศัพท์หาสมพงษ์ ถ้าคุณยังรักครอบครัวนี้จริงๆ ต้องรีบหยุดแผนของเปิ้ล ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เสียงปลายสายเงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะตอบกลับมา นภา ฉันรู้ แต่บางทีมันก็ยากเกินจะต้านทาน คืนหนึ่ง หลังจากงานเลี้ยงเลิก นภาแอบเข้าไปในห้องทำงานของสมพงษ์พบซองจดหมายลับที่ถูกซ่อน เปิดดูข้างใน เป็นแผนผังและรายชื่อผู้บริหารที่เปิ้ลกำลังจะใช้เป็นฐานอำนาจ นภารู้ทันทีว่า สงครามนี้ไม่ใช่แค่เรื่องบ้าน เรื่องสามี แต่มันกลายเป็นสงครามอำนาจและการเอาตัวรอด เธอถอนหายใจลึก ก่อนจะพิมพ์ข้อความหนึ่ง ส่งไปยังเพื่อนสนิทในวงการข่าว ถ้าฉันล้มเหลว อย่างน้อยก็อยากให้คนอื่นรู้ความจริง สายฟ้าฟาดลงมาไม่หยุดหย่อน สงครามเงียบที่ไร้เสียงระเบิด แต่ทำลายล้างลึกลงไปในใจทุกคน ใครจะรอด ใครจะพ่าย และใครกันแน่ที่กำลังจะโดนกรรมตามสนอง
หลังจากข้อมูลที่นภาเก็บมาได้ เธอตัดสินใจเผชิญหน้ากับสมพงษ์และเปิ้ลในบ้านของตัวเอง คืนหนึ่งที่บรรยากาศตึงเครียดจนแทบหายใจไม่ออก นภายืนตรงกลางห้องนั่งเล่น ดวงตาเปี่ยมไปด้วยความแค้นและความเจ็บปวด สมพงษ์ฉันรู้ทุกอย่างแล้ว ทุกอย่างที่เธอปิดบัง ทุกแผนที่เปิ้ลวางไว้ ฉันจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นกับครอบครัวเราอีกต่อไป สมพงษ์สบตารภาอย่างลำบากใจ ขณะที่เปิ้ลยืนข้างๆด้วยท่าทีท้าทาย นภา ฉันก็รักคุณนะ แต่เปิ้ลก็ไม่ได้ทำอะไรผิด เสียงเปิ้ลนุ่มนวลแต่แฝงไปด้วยความมั่นใจที่น่ากลัว คำพูดนั้นเหมือนหยิกย้ำแผลเก่าในใจนภา ถ้ารัก ทำไมถึงต้องแอบ ทำไมต้องแย่ง ทำไมต้องโกหก น้ำตานภาไหลพราก เธอปล่อยโฮออกมา ฉันทำงานหนัก เพื่อครอบครัว เพื่อคุณ เพื่อบ้านนี้ แต่คุณกลับให้เธอมาแทนที่ฉัน เปิ้ลไม่ยอมถอย กลับเดินเข้าไปใกล้นภา นภา หนูไม่ได้แย่ง แต่หนูแค่ได้รับสิ่งที่สมควร บ้านนี้ไม่ได้รักเธออีกแล้ว สมพงษ์พยายามห้าม แต่เสียงนภาแข็งกร้าว พอ ฉันจะไม่ยอมให้อะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีก ฉันจะสู้ จะยื้อ จะไม่ปล่อยให้บ้านนี้แตกสลาย เสียงทะเลาะดังลั่นไปทั่วบ้าน ลูกๆร้องไห้ไม่หยุด บรรยากาศเต็มไปด้วยความโกลาหลและความเจ็บปวด คืนนี้ไม่มีใครได้หลับใหล เพราะสงครามใจในบ้านหลังนี้เพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น
เวลาผ่านไป ความจริงและกรรมก็ค่อยๆ เปิดเผยให้ทุกคนเห็น นภาและสมพงษ์แม้จะเจ็บปวดจากการทรยศ แต่ก็เลือกที่จะพูดคุยกันอย่างจริงใจ ฉันไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบ และเธอก็เช่นกัน สมพงษ์พูดเสียงแผ่ว แต่เราต้องแก้ไขสิ่งที่เราทำพลาด และอย่าให้ใครเข้ามาทำลายครอบครัวนี้อีก นภาพยักเจือนๆ ก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ไม่ว่ายังไง ฉันจะสู้เพื่อครอบครัวของเราและลูกๆ เพราะนี่คือสิ่งที่ฉันรักที่สุด ส่วนเปิ้ล เธอได้บทเรียนราคาแพงที่สุด การพยายามแย่งชิงสิ่งที่ไม่ใช่ของตนเอง แม้จะดูสวยงามในตอนแรก แต่กลับนำพาความเจ็บปวดและความเหงา เธอเดินจากไปในวันที่เปี่ยมไปด้วยความเสียใจ แต่ก็เต็มไปด้วยความหวังว่าจะได้เริ่มต้นใหม่อย่างถูกต้อง บทเรียนจากกรรมสอนให้ทุกคนรู้ว่า ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การแย่งชิง แต่คือการรักษาและให้เกียรติซึ่งกันและกัน และนี่คือจุดจบที่ไม่ใช่แค่การจบเรื่องราว แต่คือการเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ที่มีสติและหัวใจที่เข้มแข็งกว่าเดิม
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เรื่องราวของสาวลาวแย่งสามีเจ้านาย ที่เรานำเสนอวันนี้ สอนให้เรารู้ว่า กรรมตามสนองไม่ได้เลือกคน กรรมจะทำหน้าที่ของมันเสมอ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ใครทำดีก็ได้ดี ใครทำชั่วก็ต้องเจอผลกรรมหนักหน่วง อย่าหลงละเริงกับสิ่งที่ได้มาโดยไม่ถูกต้อง เพราะสุดท้าย ความจริงและความยุติธรรมจะเปิดเผย ถ้าชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง เรื่องเล่าผลกรรม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดราม่าสะท้อนชีวิตอีกมากมาย ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบ ความสนุกเท่าไหร่ให้คะแนนกันด้วยนะครับสำหรับผม 8 เต็ม 10 ครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ